คุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีมีบรรยากาศก่อนการฝึกซ้อมประจำวันของขุนพลกิเลนผยองเอามาให้แฟนคลับสโมสรเมืองทองได้ชมกันนะฮะก็ไปถ่ายมาเพื่อจะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก่อนการฝึกซ้อมกันบ้างนะครับวันนี้อาจจะแอบไปซาวซีโฟคคนะคำยกนะครับประตู สามหนึ่ง ที่ยิงในเกมบุกเยือนสุโขทัยเนี่ยลูกที่เขาตวัดออกมาเนี่ยเขาตั้งใจจะไปเล่นต่อหรือว่าตั้งใจจะเปิดให้กองหน้านะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเบื้องหลังที่แท้จริงของจังหวะนี้กับซีโฟคคนะคำยกกันครับ สวัสดีครับ ถามหน่อย
อะไรครับ
ประตูที่ยิงได้เนี่ย
ครับผม
ตั้งใจหรือว่ายังไง
โอ้ต้องตั้งใจเลยครับ
ตั้งใจว่าวิ่งไปคือตั้งใจจะเปิดให้คนอื่นหรือตั้งใจจะเล่นเอง
ตั้งใจจะเล่นเองครับ
เฮ้ยยิดดู
ถ้าประตูไม่มาผมแซงทุกคนเลยเนี่ย
ไอ้ยา
ไม่ไปเล่นยุโรปวะเก่งนะ
เออชอบชอบชอบอ๋อคืออยู่ในหัวอยู่แล้วว่าสกัดไปเราจะวิ่งไปเอา
ใช่ครับใช่
นี่ซีโฟพี่ถามซีโฟนี่
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่โอ้เหมือนเกินเออทำไมไม่ไปเล่นยุโรปเขาเก่งขนาดนี้นะเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่
เต็มสิบอ่ะพี่
อ่า
ให้สิบเอ็ดพี่เกินคาด
เกินคาดแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีท่าเต้นแล้ว
ครับ
ไม่มีท่าเต้น
เดี๋ยวนี้โตขึ้นแล้วต้องมานิ่งแล้ว
ใครขยับเป็นเกย์
เอ้ยเอา
เออ
รู้ว่าบอกไปเก็บบอลให้หน่อย
พอยิงลูกเดียวข่าวอุราวาเลสเต็มเลย
มาได้ไงพี่
อุราวะหรืออะไรวะ
ก็เขียนอย่างนั้นแหละไม่จริงๆก็ส่งไปเหมือนที่พี่ซันเคยไปเนี่ยเจี๊ยบยูไนเต็ดเนี่ย
ทีมผมไปอะตอนซ้อมแม่งโคตรเก่งอะ
อ่า
อุ่นเครื่องแม่งแพ้ทุกทีม ตอนซ้อมแม่งโคตรเก่ง
เออเพิ่งถอยกลับไปดูในความทรงจำใน Facebook ไงเมื่อหลายปีที่แล้วอ้าวกรวิทยาสาส่งไปฝึกที่
แต่ผมผมเจอตอเลสด้วยนะผมไปอ่ะ
อายา
อุ่นเครื่องเจอตอเลส
เจอตอเลสเหรอพี่
จริง
เป็นไงพี่
แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรแม่งเดินเดินแม่งบอลลอยมาเงี้ยแม่ง half volley เข้าสามเหลี่ยมครึ่งแม่งออกไอ้เหี้ย
อ๋อคือเก่งจริงแล้วนั้น
ใช่
อืม
โตดีครับ
โต
ครับโตดีครับ
เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่โต
ไอ้เอี้ยงไอ้เอี้ยงคุยอะไรกับพี่อ่ะ
คุยเหมือนแบบชีวิตเบื่อท้ออะไรเงี้ย
มีมีสาระป่ะ
มีสาระตอนแรกผมไม่มีสาระ
อ่า
พอสรุปท้ายเขาผมพูดไปจะเยอะ
แล้วก็เบื่อ
แล้วบอกว่าอะไร
ตกลง
ไม่ผมเดินมาแล้วพี่โตบอกว่าเป็นไงบ้างครับจันเอี้ยง
อืม
ผมเลยบอกว่าเบื่อครับ
อืม
แกก็สอนผมห้าที
ไม่ได้สอนอ่ะเทศเทศเลย
เออแกบอกว่า
ไปบวชตอนไหน
แกบอกว่าชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เราอย่าไปท้ออย่าไปชีวิตของเรามีขึ้นมีลง
อืม
แกสอนผมประมาณเกือบสิบนาที
ใช่
ผมจะผมจะแทรกก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสรุปคือ
จะเดินหนีก็ไม่ได้
ชีวิตเหรอ
เปล่าเบื่อพี่โต
อ้าว
เออพี่โตไม่ฟังให้จบ
ผมว่าพระพระจริงไม่ใช่พระปลอม เดี๋ยวจะฟ้องกรมศาสนาคุณมาเล่นกับพระเจ้า
ไม่แกผมก็นั่งงงโหสอนอะไรเนี่ยเบื่อฟุตบอลฟุตบอลขนาดนั้นเลยท้อขนาดนั้นเลยเปล่ายังพูดไม่จบเลยผมบอกเบื่อพี่โต เครียดเลย ก็เลย เริ่มเครียดแล้วเนี่ย
ระหว่างพี่โตกับโค้ชอุทัยคนไหนหนักกว่ากัน
ผูพอกันผูพอกัน
นอนด้วยกันด้วยทีนี้
นอนด้วยกัน
ไอเราก็จะนั่งชิวๆสองคนนี้เดินมาโหเครียดเลย
ใช่จำได้
เดินพิงพิงเนี่ยเล่นหนาเป่าไหม แล้วแบบบอลมันลอยกระชอกมาก
คนที่ไหนเนี่ยโอ้
วอลเล่
คนที่ไหน
คนกรุงเทพ
ฮะ คนบ้านใกล้ๆเจ้าอะไร
กรุงเทพคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
แล้วอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
อ๋อ ไปให้กำลังใจพี่เอี้ยงอะเนาะ ให้เขาได้เล่นหน่อย โปรแกรมนัดถัดไปของสโมสรเมืองทองนะครับก็คือวันเสาร์นี้นะฮะแปดกุมภาพันธ์นะครับจะเปิดไทโดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับโอ้นานมากกว่าที่เมืองทองจะได้เตะวันเสาร์ที่บ้านนะฮะโอกาสดีๆแบบนี้แฟนคลับสโมสรเมืองทองห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับคุณสามารถจัดหนักจัดเต็มได้ในวันเสาร์นะฮะเพราะวันอาทิตย์คุณก็สามารถหยุดได้ด้วยและที่สำคัญวันเสาร์นี้เตะกันเวลาดีนะฮะ สิบแปดนาฬิกาบอลจบสองทุ่มกว่าๆโอ้ย very good มากๆเลยล่ะครับแม่สำหรับหนุ่มโสดหรือคุณพ่อบ้านนะฮะคุณสามารถถ่วงเวลาหลอกภรรยาหลอกแฟนคุณได้นะครับว่าบอลจบสามทุ่มครึ่ง <laughs> เตะวันเสาร์เวลาดีแบบนี้ห้ามพลาดที่จะมาชมฟุตบอลนัดล้างตาของทีม Muangthong United ของเราที่จะล้างตากับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ